สวัสดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีช่วงเช้านะฮะ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ เดี๋ยวมาฟังอัปเดตนะครับในส่วนของ ดี เจ ไอ นะครับ หรือดัชนีดาวโจนส์นะฮะ ดัชนีดาวโจนส์ในส่วนของแท่งวันนะครับ ปิดเป็นแท่งกลับตัวนะครับ เรียบร้อยนะฮะ ราคาดันขึ้นมาทดสอบในโซนของแนวต้านนะครับ ชุดนี้นะครับเป็น Fibo สามสิบแปดจุดสอง นะครับ และส่วนในราคา สามสามเจ็ดหนึ่งสาม นี่เป็น Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็คือ สามสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ กรอบราคานะครับ ณ วันนี้นะ ของวันนี้เลยนะครับ แท่ง day ปิดเขียวเต็มแท่งนะครับ ไม่มีไส้เลยนะฮะ นั่นแปลว่าปริมาณแรง buy ค่อนข้างเยอะนะครับผม ไปดูในส่วนของ เอช โฟร์ ครับ ในกรอบของ เอช โฟร์ ตอนนี้จออยู่แนว สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เป็นแท่ง เอฟ วี จี หรือแท่ง Imbalance นะครับ ของชุดนี้นะครับ แต่อย่าลืมว่าด้านบนนะครับ จุดระหว่างรอยต่อนะคือก็คือ drop base drop นะครับ แต่ base ตรงนี้เป็น base ที่สร้างใช้ระยะเวลาในการสร้างไม่นานนะครับ พักตัวแค่นิดเดียวในแท่ง สี่ ชั่วโมง แล้วก็ drop ตัวลงไปต่อนะ ดังนั้นก็ตรงราคานี้นะครับ ต้องระวังดีๆนะครับ มีโอกาสขึ้นไปแตะแล้วร่วงลงแรงก็ได้นะครับ หรือจะวิ่งผ่านขึ้นไปเลยก็ได้ เพราะว่ายังเหลือ supply ในโซนบนก็คือ สามสี่ศูนย์ศูนย์ อ่า แผนวันนี้จะเล่นยังไงนะครับ แผนวันนี้จะเล่นยังไง เดี๋ยวเราไปดู demand ก่อนว่า demand มีจุดไหนบ้างนะครับ มี demand ตรงนี้นะฮะ หนึ่งจุดนะครับผม อ่า แล้วก็ แถวนี้ หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีก หนึ่งจุด ประมาณ สาม จุดนะครับ ในส่วนของ demand เราวัด Fibo ลงไปหาการ retracement นะครับ ลองดูว่าราคามีโอกาสลงมาย่อในโซนไหนได้บ้างนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีโซน สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหนือโซนขึ้นไปหน่อยนึงนะฮะ เหนือ Fibo ขึ้นไปหน่อยนึงจะมีโซน สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีในโซนของ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สาม ราคานะฮะ อันนี้คือกรอบในการย่อของฝั่ง buy แต่ถ้าหากว่าเขาไม่ลงมานะครับ เราจะไปเด้ง sell ตรงไหนนะครับ ให้เล็งบริวารบริเวณที่เป็น hidden ตรงนี้นะครับ supply หรือว่า base ที่เขาสร้างแค่นิดเดียวนะครับ แล้วทิ้งตัวลงมาตรงนี้นะฮะ ก็เล็งๆไว้ก่อนนะฮะ ถ้าราคาไม่ย่อลงมาแล้วก็ไม่ buy ขึ้นไปแล้วกันนะครับ ไปรอเด้ง sell นะฮะ เพราะเด้ง sell ตรงนี้ หนึ่ง คือ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มีกรอบแนวอยู่ประมาณ สาม ราคา ดังนั้นเนี่ย ตอนนี้เราเล่น เราจะเล่นกันในกรอบนี้ นะครับถ้าขึ้นมาโซนนี้เราเด้ง sell เอส แอล เหนือเหนือ high ตรงนี้นะครับผม อ่า แต่ถ้าราคาย่อลงไปก่อนนะครับแนวรับมีสามจุดนะครับผมกรอบราคาเดี๋ยวให้ไว้นะฮะ กรอบราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับผมหลุดแนวรับตรงนี้ก็ประมาณสาม สาม หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับหลุดแนวรับตรงนี้ก็ประมาณ สาม สอง เก้า สี่ เก้า และแนวรับตรงนี้อยู่ที่ประมาณ สาม สอง เจ็ด เก้า แปด นะครับในส่วนของแนวต้านก็ เป็นแนวต้านใหญ่ๆไปนะครับผมก็คือ สาม สาม สี่ สี่ หนึ่ง สาม สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ อ่าสาม สี่ถ้วนเลยแล้วกัน สาม สี่ถ้วน อ่าสาม สี่ ศูนย์ แปด โอเคในส่วนของอัปเดตแนวรับแนวต้านในวันของวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้ามีอัปเดตเพิ่มเติมอย่างไร โค้ชจะ แท็กไปนะครับก็คือส่งแผนไปในห้อง Open Chat ให้นะครับผมสำหรับ ดี เจ ไอ ในช่วงเช้านี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ